มันไม่ใช่ทางเรา บ้าเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงไปเบาเสียงเพลงก่อน เอาทุกตำแหน่ง จะเอาทุกตำแหน่งกระเทยกระเทยจะเอาทุกตำแหน่งกระเทยเป็นบ้า ประกวดร้อยกว่าประเทศต้องแบ่งแบ่งให้ชาวบ้านเขาบ้างสิ หล่อนต้องแบ่งให้ชาวบ้านเขาบ้าง มันมีสี่สิบประเทศ มันมีสี่สิบประเทศ มันเข้าไปสองสี่หกแปด เข้าไปแค่แปดคน เหลืออีกตั้งเท่าไหร่ เหลืออีกเป็นกุลุตโมเดลตรงไหน ก็เธอดูกรรมการสิ เธอดูกรรมการ กรรมการเขาก็เป็นดีไซเนอร์อินเดีย เธออย่าไปซีเรียสกับ top model ฉันยังไม่เคยซีเรียสกับ top model เลย กระเทยจะเอาหมดเลยนะแม่ คือมึงจะเอาหมดทุกตำแหน่งกระเทย มีขวัญใจช่างภาพมึงก็จะเอา พยายามสวยมึงก็จะเอา มงมึงก็จะเอา เออ ผิวสวยก็จะเอา มึงจะเอาทุกตำแหน่งมันเป็นไปไม่ได้ มึงต้องกระจายรางวัลให้เพื่อนบ้าง บ้าเหรอ มันประกวดร้อยกว่าประเทศ มึงกระจายรางวัลเขาเขาอุตส่าห์แยกทวีปแล้วมันเอาแค่สองคน โอ้ย ปีที่แล้วมันก็ไม่เข้า ที่นั่งเป็นกรรมการอยู่นะปีที่แล้วมันก็ไม่เข้า แค่ยังไม่ได้สักกิจกรรมปีที่แล้วมันก็ไม่ได้สักกิจกรรมหนึ่งอีโปแลนด์ปีที่แล้วก็ไม่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยได้สักกิจกรรมหนึ่งเขาก็มง มิสสอนอก็จะเอา เออ พยายามสวยก็จะเอา ขวัญใจโลกึงก็จะเอา ฝรั่งเศสยิ่งอยู่ยิ่งสวย แก่ ฝรั่งเศสแก่ เธอไประวังออสเตรเลียนิวซีแลนด์ จะแข่งอะไรต่อคะ หรือยัง Beauty with a Purpose เธอสังเกตไหมว่าพวกที่เข้า พวกที่เข้า Head to Head ไม่มีอินเดีย ไม่มีฟิลิปฟิลิปปินส์หนักกว่าเรานะ ฟิลิปปินส์ร่วงหมดทุกทุก challenge นะเธอ เรายังเข้าชิงนะ เรายังเข้าชิงนะ Head to Head ค่ะเธอ ฟิลิปปินส์ร่วงหมดเลยนะทุก challenge นะ ชุดเมื่อกี้ฟิลิปปินส์สวยสุดนะยังร่วงเลยเธอป้าจูแกคงไม่สบายแล้วแหละเธอแกให้ลูกสาวดู คือฉันบอกอะไรให้ เขาเล่นเกม ฉันดูแล้วมันเล่นเกม คือเขามันประกวดเยอะ เธอต้องเข้าใจด้วย แล้ววันนี้อินเดียสวย นิวซีแลนด์สวย เธอต้องให้เขา อันนี้คือเรื่องจริง มันไม่ใช่แนวทางของไทยแลนด์ top model อะไทยแลนด์มันคือ head to head beauty with a purpose แล้วก็โซเชียลมีเดียอืม แกดูนางงามกันไม่เป็นเนาะ เธอจะมาบ่นอะไรมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งปีที่แล้วเขาก็ไม่เข้า ปีที่แล้วอีนั่นก็ตก Top Model เขาก็ยังงงใหญ่เลยมันไม่เกี่ยว อินเดียเขาสวยจริงวันนี้ต้องให้เขามันไปยืนอยู่แล้วอินเดียน่ะมันรอว่า ดันนิวซีแลนด์ดันสวยวันนี้เราต้องยอมรับว่านิวซีแลนด์สวย นิวซีแลนด์สวยลูกวันนี้นิวซีแลนด์เขาสวยก็ให้เขาไป มันเอาตั้งสี่สิบคนเธอจะเอาทุก challenge ไม่ได้บ้าหรือเปล่า อินเดียมันเข้าอัตโนมัติต่อไปมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันไปแกะมัน Beauty with a Purpose มันก็ไม่มีมันแล้วอ่ะอีนิวซีแลนด์ก็ตัดคู่แข่งไปแล้วอ่ะ ทีนี้มันก็จะอีตุรกีก็ไปแล้วทีนี้ก็เหลือใครก็เหลือเราอ่ะ Beauty with a Purpose อ่ะ ชุดไม่เด่นไม่เกี่ยวกับชุดไม่เกี่ยวกับชุดฟิลิปปินส์เด่นสุดยังร่วงเลยไม่เห็นเหรอ ฟิลิปปินส์เด่นสุดบนเวทียังร่วงเลย ไม่เกี่ยวกับชุด มันตัดตัวเต็งออกมันตัดตัวที่มันจะต้องได้ออกไปหมดแล้วมันเหลือโซเชียลมีมิสโซเชียลมีเดียกับไอ้นี่ Beauty with a Purpose ไอ้นั่นน่าลุ้น เออ เขาสวยลูกเขาสวย มองอย่างมองอย่างคนมองแบบเป็นกลางเลยเขาสวยค่ะนิวซีแลนด์แม่บอกแต่แรกแล้วว่านิวซีแลนด์สวย อินเดียวันนี้เขาสวย top form เขาโมเดลเขาสวยจริงเดินออกมาแล้วแม่บอกเลยว่าอินเดียยืนแล้วกับนิวซีแลนด์ อินเดียกับนิวซีแลนด์ลูก แล้วก็ ไอ แอฟริกาน่ะ Queen แอฟริกาก็ยายนั้นตรงเป๊ะยกเว้นยายเวเนคนเดียวยายเวเนฉันไม่ได้ให้ฉันไม่ได้ให้เวเนเพราะเวเนมันชุดมันเชย แค่นั้นแหละ เขาตัดตัวเต็งเขาตัดตัวเข้ารอบออกไปหมดแล้วทีเนี้ยมันจะเหลือ Beauty with a Purpose <coughs> Beauty with a Purpose แล้วก็ Social Media อันเนี้ยทางเรา Top Model มันไม่ใช่ทางเรา ไม่หรอกเธอเธอเธอเพิ่งดู Miss World เนี่ย Beauty with a Purpose คนดู Miss World เขาเขาลุ้นนางงามโครงการเขาไม่ได้มานั่งลุ้น Top Model คนเขาลุ้นนางงามโครงการเขาไม่ได้ลุ้น Top Model เธอจะเอาทุกตำแหน่งไม่ได้ ต่อให้ไม่เข้าสักโครงการหนึ่งก็เข้ารอบ Beauty with a Purpose Beauty with a Purpose ต่อให้ไม่เข้าสักไม่ไม่เข้าสัก Fast Track ปีที่แล้วก็ไม่เข้าสัก Fast Track เขาก็มง นางงาม Beauty with a Purpose ก็โครงการไงโครงการที่เราทำไปไง ปีที่แล้วเขาก็ไม่เคยเข้า Fast Track เลย ยายเช็ครีพับลิกนะที่นั่งอยู่นะไม่เข้าสัก Fast Track จะมานอยอะไรดูนางงามเป็นหรือเปล่า เธอดูนางงามเป็นหรือเปล่า เธอดูนางงามไม่เป็นนี่ คือมึงจะเอาทุกอย่างไม่ได้ ตุรกีโกงกันตุรกีมันได้ไปแล้ว มันเข้าไปแล้วมันเข้า head to head ไปแล้ว ตุรกีมันเข้า head to head ไปแล้วจะเอาอะไรอีกมันตัดตุรกีออกไปแล้ว คนละเรื่องคนละเรื่องเธอ พวกเธอดูมิสเวิลด์คนละเรื่องแล้ว มันไม่เกี่ยวกับกรรมการกรรม อินเดียเขาสวยจริงลูกเขาสวย เธอต้องยอมรับว่าเขาสวยวันนี้เขาสวย สวยรองจากอินเดียคือนิวซีแลนด์ สวยรองจากอินเดียคือนิวซีแลนด์เมื่อกี้ ฟิลิปปินส์เนี่ยเข้าได้ก็ยังไม่ให้เข้าเลย ฟิลิปปินส์เข้าได้ก็ยังไม่ให้เข้าเลย แล้วก็เลบานอนสวยก็ยังไม่ให้เข้าเลย เข้าใจไหมอ่ะเมื่อกี้เลบานอนสวยมากนะเขายังไม่ให้เข้าเลย ออสเตรเลียก็สวยเขาก็ยังไม่ให้เข้า เธอเธอจะไปอะไรกับรอบ Fast Track Fast Track มันแค่เป็นแคมเปญหนึ่งเฉยๆพวกเธอโอ้ฉันไม่เข้าใจอ่ะ Fast Track มันเป็นแคมเปญหนึ่งเฉยๆมันเป็นแคมเปญที่จะเอานางงามเนี่ยเข้ารอบให้มันมันมีกิจกรรม ในแต่ละในแต่ละเบรกปีแต่ละเบรกให้พวกเธอได้ดูกัน เข้าใจไหมสุดท้ายสี่สิบคนมันก็ไปกองรวมกันแล้วก็คัดเหลือยี่สิบ อะไรก็เกิดขึ้นได้มิสเวิลด์ถูกต้อง พวกเธอจะเป็นน้อยน้อยคือมึงจะเอาทุกตำแหน่งคือประเด็นกระเทยจะเอาทุกตำแหน่ง คือมึงจะเอาตั้งแต่ sport ตั้งแต่ top model ตั้งแต่คือมึงจะเอาทุกตำแหน่งอ่ะคือกระเทยจะเอาทุกตำแหน่ง อืมมึงจะเอาทุกตำแหน่ง มันไม่ใช่เวทีเวทีเดียวนะที่ว่าแจกอยู่รางวัลเดียวอยู่คนเดียวสองคนไม่ใช่บ้าเหรอเขาต้องกระจายรางวัล รางวัลเขามีประเทศอื่นเขาก็ส่งกันแต่เราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้อินเดียเขาสวยนิวซีแลนด์เขาสวยต้องให้เขาไปเถอะ top model เธอจะไปซีเรียสอะไรกับรางวัล top model จะเอาทุกตำแหน่งกระเทยจะเอาทุกตำแหน่งจะเอา top model จะเอาอ่า Head to Head ก็จะเอาอ่าสปอร์ตก็จะเอา talent กระเทยก็จะเอา คือกระเทยจะเอาหมดทุกตำแหน่งไม่ให้คนอื่นประเทศอื่นเลยอืมกระเทยจะเอาอย่างนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับสวยมันเกี่ยวกับว่ามันไม่ใช่ทางเรา ทางเรามันคือโครงการกับโซเชียลมีเดีย พวกเธอจะเอาทุกตำแหน่งกีฬาเธอก็จะเอา Head to Head มึงก็จะเอา Best Seller ก็จะเอา <laughs> กดตะกร้าก็จะเอา <laughs> ภูเก็ตสวยไหมแม่ไม่ได้ดูแม่ไม่ได้ดูค่ะ แม่ดูมิสเฟอร์ก็แม่บอกเลยแม่ดูแต่มิสเฟอร์ อืมจะเอาทุกอย่างเธอจะเอาทุกอย่างทุกอย่างต้องเป็นของเรา ทุกอย่างต้องเป็นของกระเทย กระเทยต้องดูด้วยว่ามันใช่ทางน้องหรือเปล่า อย่าง Head to Head มันเป็นทางเราเข้าชิงแปดคน แพ้แค่ตุรกีแล้วมึงดูสภาพหน้าตุรกี มึงดูสภาพตุรกีแต่งยังไงก็ยาย <coughs> อีเซาท์แอฟริกามันยังไม่ได้ตำแหน่งเลยมันยังไม่พูดอะไรเลย อืม อีฝรั่งเศสก็ไม่เคยได้ตำแหน่งอะไรเลยมันก็ไม่พูดอะไรเลยออสเตรเลียก็สวยมันก็ไม่ได้ตำแหน่งฟิลิปปินส์มันก็สวยมันก็ไม่ยังไม่ได้ตำแหน่งหนึ่งมันไม่เห็นมันบ่นอะไรเลย อืม ตุรกีวันนี้เป็นคุณยาย เป็นคุณยายตุรกีคือคุณยายวันนี้ แล้วเธอคิดว่ามิสเวิลด์เขาจะเอาไปจับมือเหรอเอายายไปจับมือเหรอเขาไม่เอา เข้าใจไหมอ่ะเธอดูสภาพตุรกีสิ เขาตัดตัวตัวนี้เอาไปหมดแล้วทีนี้มันจะเหลือ Beauty with a Purpose กับ Social Media อินเดียมีสิทธิ์ล็อกมงค่ะ อันนี้แม่ไม่ขอให้คำตอบ <coughs> แม่ไม่ขอให้คำตอบ เพราะว่าป้าจูแกคงไม่เอาชื่อเสียงแกมาแลก แต่ก็ไม่แน่ <laughs> เพราะมันสวย เพราะมันสวย บางเธอ <coughs> ชุดไม่ส่งน้องเลย ไม่เกี่ยวกับชุด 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 มันไม่เกี่ยวกับชุดมันไม่ใช่แนวทางเรา เราไม่ใช่แนวทางเราไม่ใช่เธอตัดออกไปได้เลยนะสิ่งที่ไม่ต้องลุ้นนะเธอจำไว้เลยนะ talent sport top model มันไม่ใช่ทางเรา เราไม่ใช่ top model โปแลนด์สวยจะตายห่ายังไม่เข้าเลยเมื่อกี้ โปแลนด์สวยจะตายยังไม่เข้าเลย ออสเตรเลียคนแรกเดินออกมาในทวีปเอเชียสวยสุดยังไม่เข้าเลย ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์สวยที่สุดก็ไม่เข้า ไทยแลนด์ เจ้าแม่โปรเจกต์ก็ยังไม่เข้า เธอต้องแบ่งให้คนอื่นบ้างให้เจ้าภาพเขาได้เข้าบ้างเขาได้เขาได้ดีใจให้เขาได้หายใจ โปแลนด์สวยมากเห็นไหมล่ะ ให้เขาได้หายใจเธอจะไปอะไรกับ top model มันไม่ได้เป็น top model มันมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย คนเดียวที่ได้มาจาก top model คือเมแกนยางนอกนั้นเขา top model ก็ไม่เคยเข้ารอบ ปินสวยใช่ฟิลิปปินส์สวยยังหลุดเลยฟิลิปปินส์ออสเตรเลียหลุดอ่ะ จบแค่นั้นแหละเธอจะไปคิดอะไรมากมายฟิลิปปินส์ออสเตรเลียสวยออสเตรเลียสวยมากวันนี้ หลุด เธอต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ทางเราทางเรามันคือโซเชียลมีเดีย head to head beauty with a purpose นี่คือทางเรา เธอจะเอาทุกอย่างเธอจะเอา sport เธอเอา talent เธอจะเอา top model เธอจะเอาค่อยเข้ารอบทุกอย่างจะบ้าเหรอ <coughs> มันไม่ได้เกี่ยวกับเขาไม่เลือก วันเนี้ยวันเนี้ยนิวซีแลนด์เขามาเขาสวยก็ต้องยอมรับดีไซเนอร์เขามานั่งอย่างนั้นเราก็แล้วนิวซีแลนด์เป็นประเทศเครือจักรภพเธอต้องเข้าใจด้วยอินเดียก็เครือจักรภพ <coughs> เขาต้องให้เข้ามาก่อนมันยังเหลืออีกทั้งสอง challenge ถึงแม้ทุก challenge ไม่เข้ามันยังไงก็เข้าสี่สิบเธอเชื่อฉัน มันเป็น ฟิลิปปินส์มันสวยสุดนะวันนี้ กับออสเตรเลียนะมันสวยสุดมันยังไม่เข้าเลยอ่ะ <coughs> ฟิลิปปินส์สวยสุดนะวันนี้ ชุดเนี้ยเมื่อกี้ ฟิลิปปินส์สวยสุดนะ ไม่เข้า ออสเตรเลียสวยสุดก็ไม่เข้า เออ มันสี่สิบคนเธอมันไม่ตกหรอก เธอจะมาตื่น ฟิลิปปินส์สวยสุดนะวันในชุดน่ะต้องให้ฟิลิปปินส์นะ ชุดยังไม่ได้ดีไซเนอร์ยอดเยี่ยมเลย ไปได้ชุดอะไรก็ไม่รู้ของนิวซีแลนด์กูนึกว่านกกีวี เธอฟิลิปปินส์ชุดสวยกับนิวซีแลนด์แต่มันไม่ให้มันไปให้นิวซีแลนด์ชุดเหมือนนกกีวีขี้มันยังให้เธอจะไปอะไรเออ โอ้ยกระเทยดูนางงามกันไม่เป็นเนาะ ชุดสวยกูไม่ได้บอกว่าฟิลิปปินส์มันสวยด้วยตัวของมันชุดมันสวยสุดวันนี้ฟิลิปปินส์วันนี้ชุดมันเด่นสุดเลย <coughs> อินเดียสวยวันนี้สวยตั้งแต่รอบแรกแล้วอินเดียสวยตั้งแต่มันใส่สาหลีออกมาแล้วมันสวยมาก อินเดียนะมันสวยตั้งแต่รอบแรกแล้วแม่เห็นตั้งแต่รอบแรกแล้วแม่ยังบอกเลยอินเดียสวย และที่แม่กลัวก็คือแม่ไม่ได้กลัวโอปอเพราะแม่มองแล้วว่ามันมันไม่ใช่ทางถนัดไทยแลนด์ top model มันไม่ใช่ทางถนัดไทยแลนด์เราเราเป็นนางงามสายวิชาการ เราเป็นนางงามสายวิชาการเราขายโครงการเราไม่ได้มาขาย top model ดูกันไม่เป็นแล้วก็โถยจะเอาทุกตำแหน่ง มีรอบไหนก็มีนี่ไง Beauty with a Purpose ไงโครงการไงพระอีพวกสายแข็งเข้ารอบหมดแล้วอะ Beauty with a Purpose แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยไง ไอ้โซเชียลมีเดียน่ะนำลิ้วเป็นแสนน่ะ <coughs> โอปอนำลิ้วเป็นแสนน่ะโซเชียลมีเดียน่ะ กระโทยมึงดูทางถนัดด้วยเวลาเหมือนตัวเราไปสอบอย่างเงี้ยเราจะบางคนเก่งเลขบางคนเก่งวิชาสปชบางคนเก่งกพอ เลขบางคนไม่เก่งเขาก็ได้คะแนนน้อยบางคนเขาไม่เก่งสปชสปชเขาก็ได้คะแนนเต็ม เธอมนุษย์มันไม่มีใครเก่งทุกอย่าง ชุดกิวี่สวยสวยสวยลูกเขาสวยเขานางงามเขาสวยด้วยวันนี้นางงามเขาสวย เขาสวยจริง Beauty with a Purpose โอปอมีสิทธิ์เพราะเต็งไปหมดแล้วก็ใช่ไงเธอดูสภาพตุรกีสิ Beauty with a Purpose <laughs> นึกว่ายาไอ <laughs> สมัยนี้ไม่มีแล้วแม่ไม่แม่น้องเจแม่ก็ไม่รู้ยุคแม่ยังเรียนสปช เข้าใจไหมลูก ก็เธอจะเอาทุกตำแหน่งไม่ได้ ต่อให้ไม่เข้าสัก talent หนึ่งยังไงก็ไม่ตกสี่สิบ อินเดียมงคาบ้าน อินเดียมงคาบ้านได้ไหม ตั้งแต่ประกวดมานะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จับมือแต่เขาไม่ให้ อืม สวยกว่านี้อีก ไปดูสิ หนึ่งเก้าเก้าหก สวยกว่าคนนี้อีก สวยกว่าคนนี้อีก หน้าเป็นดาราเลย หนึ่งเก้าเก้าหก อินเดียเวเน อินเดียเวเน กรีซจับมือกันเขาให้กรีซ เขาให้กรีซ โคลัมเบีย บราซิลลอง ปีที่แล้วอินเดียก็ไม่ได้ อินเดียก็ไม่ได้ปีที่แล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้ มันไม่เกิดขึ้นได้ แม่แม่แม่ดูเสร็จแม่ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ทางเรา Top Model มันไม่ใช่ทางเรา ต้องแบบแม่แทนธัญญาไหม เธอทันแทนธัญญาเหรอ แทนธัญญามันรุ่นฉัน แทนธัญญาเขา talent เขาร้องเพลง เขาร้องเพลงโอเปร่า เขาเป็นนางงามเดินสายมาจาก ชิคาโก ฉันไม่ฉันไม่เห็นฉัน Top Model ไม่เข้าฉันก็ไม่ได้ตื่นเต้นเพราะฉันเห็นแล้วอินเดียสวยแต่ฉันนั้นเล็งไว้ว่าที่เป็นไม่ออสเตรเลียก็ฟิลิปปินส์ แต่เห็นแล้วว่านิวซีแลนด์ก็สวยเขาก็ชอบนิวซีแลนด์มันก็ไม่มีอะไรก็ให้เขาเข้าไปสิ เออตั้งสี่สิบคน มันเหลืออีกตั้งสี่มันเหลืออีกกี่ที่มันเหลืออีกตั้งสามสิบที่โอ้กระเทยโอ้ย กระเทยจะเอาทุกตำแหน่ง กระเทยจะเอากวาดทุกตำแหน่ง กระเทยป่วย กระเทยต้องหาหมอ เจ็ดที่เอเชีย เจ็ดที่เอเชีย ยังไงก็เข้าเจ็ดที่เอเชีย เจ็ดที่เอเชียอะ อินเดีย เข้าอยู่แล้วเข้าไปแล้ว ออสเตรเลียนิวซีแลนด์สามเหลืออีกตั้งสี่ แล้วเธอคิดว่าใครอ่ะ อีพวกนี้มันโดนแยกแยกออกไปแล้วไม่ใช่เหรอมันเข้ามันเข้าพิเศษไปแล้วนี่ก็เหลืออีกเจ็ดที่อ่ะ อีพวกนี้มันโดนแยกไป fast track แล้วไง อ่าก็เหลือไทยแลนด์ก็ต้องเข้า ไทยแลนด์ก็ต้องเข้าไงไทยแลนด์อินอ่ะอินโดก็ไปแล้วอ่ะอินโดไปแล้วอ่ะไทยแลนด์ฟิลิปปินส์ก็จับมือกันเข้า จบ เออเผลอๆแถมศรีลังกาด้วยเออ เหลือเจ็ดที่ก็เหลืออีกตั้งเยอะเธอ อินเดียไปแล้วอินโดไปแล้วตุรกีเข้าแล้วเห็นไหมล่ะตัดคู่แข่งออกไปหมดแล้วเหลือทั้งเจ็ดที่ อืม เจ็ดที่ตัดคู่แข่งออกไปเลยอ่ะนิวซีแลนด์ด้วยลูกนิวซีแลนด์ด้วยนิวซีแลนด์ด้วย นิวซีแลนด์ก็อยู่โซนเดียวกับเรา นิวซีแลนด์ด้วยไปแล้วเห็นไหมนะนิวซีแลนด์ไปแล้วอินเดียไปแล้วอินโดไปแล้วตุรกีไปแล้วเหลืออีกเจ็ดที่ยังไงจะไม่เข้าหรอโอ้ เข้ารอบอยู่แล้ว มึงมาเอามงฟ้ามึงไม่ได้มาเอา talent มึงไม่ได้มาเอา fast track มันเข้าแน่นอนแล้วอ่ะนิวซีแลนด์เข้าไปแล้ว อินเดียเข้าไปแล้ว อินโดเข้าไปแล้ว ตุรกีเข้าไปแล้ว แล้วเหลือใครอ่ะ เหลือใครอีกอ่ะ เข้าไปหมดแล้วอ่ะ มันจะเป็นมันเป็น เหลือไทยปิน ไทยกับปินนะแข็งสุดแล้วออสเตรเลีย อินโดเขาเขาชนะรอบไหน talent ไง talent ใช่ไหมอินโดชนะ talent อินโดชนะ talent ลูก talent talent อินโดเข้าไปแล้ว นิวซีแลนด์อินเดียเข้าไปแล้ว Top Model ตุรกีเข้าไปแล้ว อืมไทยปินศรีลังโอ้เหลืออีกบานเบอร์ เจ็ดที่อีกบานเบอร์ เวียดนามก็ต้องรอเข้าไทยแลนด์ฟิลิปปินส์ศรีลังกา ใครอีกอะ Japan เผลอๆเข้าด้วยนั่นน่ะ เจ Japan มันมันเข้ารอบไอ้นี้ด้วยนะ เผลอๆเจเจเกาหลีไม่ส่งเหรอปีเนี้ย Japan Japan เผลอๆเข้าด้วยนะ Japan น่ะเดินล้มน่ะ เหลือโอ้เหลืออีกบานเบอร์เธอโควต้าเอเชียนะเธอ เหลืออีกบานเบอร์โอ้ยกระโถย เหลืออีกบานเบอร์โควต้าวิ่งแจกเลยเธอ ออสเตรเลียอีกอ่ะออสเตรเลียก็ยังไม่เข้าออสเตรเลียไทยแลนด์ออสเตรเลียไทยแลนด์ฟิลิปปินส์ศรีลังกา อ๋อเหลือตั้งอ๋อเหลือเยอะเลยอ่ะเธอ เลบานอนอ๋อเลบานอนก็สวยมาเลเซียอย่างก็อาจจะเข้าด้วยไหม เลบานอนเห็นไหมล่ะ <coughs> มันเหลืออีกเยอะ มันเหลือโควต้าอีกเอเชียโควต้าเหลือเยอะ ไอ้ที่น่ากลัวน่ากลัวคืออะไรรู้ป่ะ อเมริกา เพราะมันรวมหมู่เกาะด้วย เอ้ยใช่ไหมอเมริกาป่ะอเมริกานะแล้วก็พวกลาตินอ่ะมันรวมหมดเลยอ่ะ เวียดนาม พิธีกรประกาศง่วงมากมิสเฟอร์เป็นอย่างนี้ลูกอย่าไปซีเรียสกับเขามันเป็นเรื่องปกติ เนปาลจะเข้าด้วยไหมแม่ไม่รู้แต่ <coughs> มันเหลือคือโควต้าตอนนี้มันเหลือเยอะ <coughs> โควต้าเนี่ยมันเหลือเยอะมากตอนนี้ ไม่เคาะค่ะเคาะไม่ได้ มันต้องมันมันต้องไปดูหน้าหน้างานด้วยอเมริการวมกับแคริบเบียนอันนี้หนักโท อเมริการวมแคริบเบียนเนี่ยหนัก อเมริการวมแคริบเบียนเนี่ยมันมีอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ด้วยใช่ไหมลูกแล้วรวมแคริบเบียนด้วยใช่พอหนัก น่าหนักกว่าเรา อืม นั่นน่ะหนัก เอเชียนะโควต้าวิ่งแจกเลยเธอจะกลัวอะไร ขออนุญาตสอบถามนะคะว่าเราไม่เคยชนะแคมเปญมีโอกาสปีที่แล้วเขาก็ไม่ชนะแคมเปญใดเลยค่ะเขาก็มงค่ะ ก่อนหน้าปีที่แล้วก็ก็ไม่เคยชนะแคมเปญใดทั้งสิ้นเขาก็มงค่ะ <coughs> สองปีมาเนี้ยไม่มีใครชนะแคมเปญใดๆทั้งสิ้นเขาก็ยังเขาก็มงมาแล้วค่ะ สองปีมาแล้วค่ะไม่มีใครชนะ เช็ครีพับลิกกับโปแลนด์ไม่ไม่เคยชนะแคมเปญไหนเลยก็ก็ก็มงแล้วค่ะมงฟ้าค่ะป้าจูจะเอาก็จบแค่นั้นค่ะ ปีที่แล้วไม่ชนะอะไรเลย ไม่ชนะอะไรเลย เราไม่ชนะแต่เรา top แปด head to head แล้วนะคะ head to head มันคือหัวกะทิ เข้าใจไหมอ่ะมันคือคัดหัวกะทิ มันคือเก่งที่สุด top แปดเนี่ย head to head เนี่ยมันคือหัวกะทิแล้ว พี่ป้าจูแกคงไม่สบายอ่ะเธอ มีแต่กรรมการอินโอ้เธอเขาเป็นสปอนเซอร์ปล่อยเขาไป เธอทำนางงามเธอต้องให้สปอนเซอร์มันได้เลือกบ้าง เขาเสียเงินเป็นร้อยร้อยล้านแล้วเธอไม่ให้เขาเลือกเลยเหรอ ปล่อยเขาไปเถอะเขาจะเลือกเรื่องของเขา ฉันว่าเขามีในใจอยู่จูเลียเขามีในใจอยู่แล้ว มันไม่เกี่ยวกับชุดมันไม่เกี่ยวกับชุด มึงดูชุดนิวซีแลนด์ มึงดูชุดนิวซีแลนด์มันไม่เกี่ยวกับชุด คือจะเลือกอะไรก็เลือกเขาหนูจำไว้นะพี่ทำนางงามมานะ มันจะมีรอบหนึ่งที่เขาให้คณะไอ้พวกสปอนเซอร์เลือก คือสปอนเซอร์มึงจะเลือกอะไรก็เรื่องของมึง มันเป็นมันเป็น ส่วนจะได้ไม่ได้เนี่ยเจ้าของเวทีอ่ะเขามีอยู่ในหัวเขาแล้ว เข้าใจไหมอ่ะสปอนเซอร์เขาเลือกอะไรก็เรื่องของเขาก็คือได้แค่ top model แต่เธอสังเกตไหมว่าเวลาอะไรที่มันเป็นทางการที่จะต้องให้คะแนน จูเลียนั่งอยู่ตลอดนั่งจดคะแนนเอง head to head จูเลียจดคะแนนหมด top model มันก็คือเลือกอะไรอยากจะเลือกก็เลือกกันไปเลยเลือกกันไปเลย เป็นกิจกรรมหนึ่งเท่านั้น top model มันไม่ได้มีความ success กับ Miss World มันไม่ได้มี success กับ Miss World Beauty with a Purpose เดี๋ยวเยจูมา Beauty with a Purpose เดี๋ยวเยจูมานั่งเธอเชื่อฉัน เพราะนางต้องมาฟัง